จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าต้มเป็ดนะ อันนี้ต้มซุปเป็ดไว้กินนะ ในบ้านเราเราไม่ได้สับเป็นชิ้นๆหรอก ต้มทั้งตัวเลยจ้ะ ใส่เป็ดทั้งตัว แฟงเป็ดหนึ่งตัว แฟงหนึ่งลูก หม้อขนาดนี้แกวงหนึ่งลูก มะนาวหนึ่งลูกนะจ๊ะ นี่จ้ะ มะนาวดอง ซื้อมาเลยใส่น้ำไปครึ่งแก้วจ้ะ ซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยว น้ำมันหอย ชูรส ใส่ทุกอย่างจ้ะ ผงปรุงรสสักนิดหน่อย อันนี้ฟองมันต้องท้อนช้อนทิ้งไหมไม่ต้องทิ้งนะ ฟองไม่ต้องทิ้งนะซอฟองมันจะอร่อยมาก มันจะทำให้น้ำมัน บ้านยายพินนะเป็นธรรมชาติไหมพ่อจ๋าแม่จ๋าดูอะตัวไอตัวจุกกระดุยอะ เห็นไหมนะ จุกกระดุยอะ มันยายพินน่าอยู่มากนะเนี่ยเป็นคลองเป็นธรรมชาติมากจ้ะ กับข้าวก็ยังใช้เตาฟืนอยู่นะเนี่ยอันนี้คือเตาฟืนบ้านยายพินนะ แต่จะหาว่ายายพินไม่ได้ใช้เตาฟืน ทำกับข้าวด้วยเตาฟืนอ่ะถ้าเคี่ยวอย่างเงี้ยก็ประมาณสามสี่ชั่วโมงจ้ะสามชั่วโมงอ่ะใช้ไฟอ่อนๆนะเคี่ยวไว้อ่ะ เป็ดก็จะเปื่อยควักก็จะนุ่มฟักก็ได้แกวงก็ได้เห็นไหมนะถ้าเราตักทิ้งมันเป็นมันเหลืองๆนะ ไม่ต้องตักทิ้งนะบางคนก็บอกต้องช้อนฟองทิ้งยายพินบอกไม่ต้องช้อนหรอกเนี่ยมันจะเป็นมันเหลืองๆเงี้ยยำข้าวอร่อยมากเลยจ้ะ ทำไมต้มทั้งตัวนี้เป็ดมันเหนียวจ้ะเป็ดมันเหนียวมันก็ ถือว่าจะเป็นเป็ดแก่เนาะ แถวบ้านยายพินเขาก็จะเอามาขายราคาถูกๆอะเป็ดที่มันมีเป็นพ่อเป็ดมันมีอายุแล้วอะ ก็เอามาเคี่ยวต้มอย่างเงี้ยแล้วเวลาเรากินเนื้อเป็ดมันก็จะเป็นเส้นๆอร่อยมากจ้ะใส่ไปเลยจ้ะทั้งตัวเลย เนี่ยเวลาต้มแล้วอย่างเงี้ยน้ำมันจะใสเพื่อนๆดูนะเนี่ยน้ำมันจะใสเนาะเลย ใส่เป็นตาตั๊กแตนเลยใส่ทั้งหมดจ้ะซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวชูรสรสดีอะไรก็อยากใส่อะไรใส่ลงไปเลยจะใส่ไปพร้อมทีเดียวเลยนะเห็ดหอมด้วย บางคนบอกต้องช้อนมันฟุ้ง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 ฟิงฟิงทิ้งเดี๋ยวพินว่าขยำข้าวอร่อยดีเนี่ย เห็นไหม แต่อย่าเคี่ยวให้มันเดือดพล่านพล่านนะถ้าเคี่ยวเดือดพล่านพล่านน้ำแรงๆเมื่อไหร่นะอันนี้พอเขาสุกเต็มที่ฟองก็จะกลายเป็นมันเป็ดเหลืองเหลืองเหลืองลอยข้างหน้าตอนเขาเดือดใหม่ๆเขาก็จะเป็นฟองอยู่ เนี่ยพอหมดฟองแล้วมันก็จะเป็นน้ำมันเป็ดเลยจ้ะเนี่ย น่ากินมากจ้ะต้มไปเลยจ้ะเนี่ย ไก่ไก่ต้มได้แม้แต่ถ้าเป็นไก่เนื้อเวลาเอามาต้มแล้วมันจะเหนียวกะถ้าใช้ไก่ก็ต้องใช้ไก่พันไข่ปลด ไก่พันไข่ที่เขาปลดระวางอ่ะหรือไก่บ้านอ่ะต้มแบบนี้อร่อยจ้ะ บางคนบอกท่าพับเป็ดมันเป็นยังไงนี่จ้ะนี่ยายพินเอาคอออกนะเพราะว่ามันยาวใส่หม้อลงไม่ได้ ว่าจะใส่แกวงทั้งลูกอยู่แหละแต่ว่ามันใส่ไม่ได้เลยก็เลยไม่ได้กล้าใส่เนาะ เห็นไหมน่ากินมากไหมล่ะ ไม่ต้องเค็มมากนะจ๊ะต้มไว้กินกับข้าวซดน้ำพวบพวบ กุ้งแห้งใส่ไปด้วยกุ้งแห้งต้องใส่นะกุ้งแห้งปลาหมึก เห็ดหอมต้องใส่ ต้องใส่ไปเลย กระเทียมพริกไทยต้องใส่จ้ะสามเกลือกระเทียมพริกไทยรากผักชีต้องใส่จ้ะ ดูสีน้ำไหม เคี่ยวไปเรื่อยๆน้ำมันจะน่ากินตอนมันเดือดใหม่ๆมันก็จะดูฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งไม่น่ากินอย่างเงี้ยแต่เวลาเคี่ยวไปนานๆแล้วมันจะอร่อยจ้ะจริงนะยายพินไม่ได้โม้นะ ต้มธรรมดาโลกไม่จำต้นอย่างเงี้ยโลกจำแล้วในควายเนี่ย เตาแบบนี้ดีนะควันไฟไม่มีมารบกวนเลยเห็นไหมนี่นี่คือควันในหม้อขึ้นนะไม่ใช่ควันจากเตานะ ประหยัดเตาประหยัดฟืนของยายพิน สวยงามมากเลยเห็นไหม ครัวใช้งานกับครัวโชว์มันจะไม่เหมือนกันหรอกนะเพราะว่ามันอาจจะมีขี้ฝุ่นมีขี้เถ้ามีอะไรดำๆมาเปิดมาเปื้อนเนาะทำให้ไม่น่าดูเนาะแต่กับข้าวอร่อยนะ บางคนบอกเหม็นควันไฟแต่ถ้าคนที่เคยกินกับข้าวทำด้วยเตาฟืนแล้วจะชอบจ้ะมันจะมีกลิ่นควันไฟจ้ะ เห็นไหมสวยงามมากเลยเห็นไหม แค่นี้แหละนะที่ยายพินอยากให้ดูนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้ะ